<laughs> พี่แก้ม พี่แก้มเป็นคนปากหมุดเตี่ย ผู้ใดบอก ปากยังไงบอกเขาว่า คุณมาถึงแล้วสันอยู่ฟังตรงผูกข้ามพด โอ้ อัน ตำแหน่งแก้มสกาวเดือนอยู่ในกลุ่มน่ะ
เอา อุ้ยผู้ลงคนมาแมวเสียมาไอ้น้ำบลา เอาเสียมาไอ้น้ำบอก
อันมาถึงแล้วสันอยู่ฟังตรงข้ามหมดได้ยูเทิร์นรถมาใหม่
ยูเทิร์นกลับไป
งืดหลาย
ยังว่า
อีหลี
นี่ไอ้ปักหมุดจุ๊บป้านี่แหม่ ป้ายกี่ห้อป้ายเฮฟนี่แหม่ละ
โอ้ งืดหลาย รถเครื่องปั่นไฟติดลมยังขึ้นบ่ได้เลยค่ะ ป๊าด จำลิฟต์เลย จำลิฟต์เลย ว้าว เค้กวันที่สอง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับเร็ว
ซี ก่อน
เค้กวันที่สอง
สวัสดีครับผมที่เด็กชายแค่เป็นการเชียร์ที่เชียร์ชิคครับ
อุ้ย ยางออกไปออกมานี่เปื้อนแน่ๆหาแนวมาห้อง
ระวังลื่นนี่เด้อเพิ่งลื่นไปแล้วรอบนึงอุ้ย
เออต้องเอาแนวมาห้อง
เนี่ย
ดูกันลืมที่ตมกัน
บ่ได้ด้วยนะ
อันนั้นเนี้ยไอ้
ไอคิว
เอฟซีไหม
ดูรถเรา ใครบอกให้จอดแบบนี้เนี่ย จอดล้อนายกอ่ะ ยกล้อจอดอ่ะ โอ้ ลุงเบิ้มจอดรถยกล้ออ่ะ
ไอเอารถอันนั้นอันนั้นมาจากดึงสองเกียร์ บ่ขึ้น
บ่ขึ้นมันบ่
เออก็เลยเอาไว้สี่ก่อน มันจมลงแหงดึงแหงแต่จมลงจมลงที่แรกมันไม่ได้จมยังปานนี้
คัน เดี๋ยวล้อมื้อเช้ามาล้ำเพิ่นสิมาอยู่ซอยกันว่าซั่นค่ะ
โอ้ยไอเมียบาทก่อนเด้อละ
คนว่ามื้อเช้าสอดแจ้งหมอลำเพิ่นสิซอยกันอยู่ว่าซั่น
อันไอไอไม่ได้อยู่เด้อละไออ่าอุ้ยสวัสดีพ่อโรดค่ะ
หมอลำก็จะเป็นใจดีใจดี อุ๊ย สวัสดี อุ๊ย มาหาไผละ
ได้น้อง
เป็นอยากเรียนน้ำกรดน้ำก่อย
บู๊ใจเสียวเสียวเนาะ
ฝันยางมากกว่าเพิ่งหูว่าน้องมันบ่อยู่หัว
เดี๋ยวกับวันมีนั่นมีนี่นั่นเอ่อเดี๋ยวใหญ่กูมีเดี๋ยวบุยใส่กันแล้ววะ
กินฮอดบรรยากาศใช้เนาะคันเราอยู่เรา
เนาะ
เราก็สิด่า
เราไปใส่หล่ะบูเราบ่มาหาเฮาเลย
อุ้ยมันนี่เปิดวงแล้วต้องให้
เรามาเมื่อไหร่ก็
โอ้เปิดเรื่องแล้วสุขวันนี้ส่งกำลัง
กำลังใจแล้ว
ส่งกำลังใจให้พ่อกันชัยแล้วก็ทีมงานวง
ใจให้ เพราะ
วงสอง
สองทุกคนนะคะ
สาวน้อยลำเพลินโจ
เฮงเฮงปังปังดังดังมาไลหลายหลายมาไลล้นคอ
เฮงๆปังๆกะ ถ้าไม่ต้องคุณปังกับไรไม่ต้องผีน้ำกระไดเด้อพี่น้องว่าเราเนี่ย
ปังบ่แม่นปัง
ว่าไหน
ออกไหม
ปังปัง โอ้ยเขาพ่อกันนอนแล้วก็ถอดออกซะ
เออ
ไหน
แม่บอกว่าให้อวยพรให้เราเบิ่นโชว์ปังๆจังได๋ว่าปังปัง
พี่มอน
เออ
แม่ก็ได้เนาะ งานฟรีบ่ครับ
งานฟรีค่ะลูกงานบุญ
ไม่งานพี่ไรงานเหรอลูก
อ่า
ว้าว
กฐินแจกเขา
แม่เหรอคะ
ตักแล้ว
ฟังเทศจนหลับกันยังไง
พี่หมอน โอ้
ต้องไล่
ตก ตกตกตก โอ้แป้ง
เหยียบให้แน่ให้มันได้แห้ง
แป้งแล้วก็
ป๊าดบูอีหลีวะรถเครื่องปั่นไฟอ่ะ ตาลีตูนแท้ ยกล้ออ่ะ
เครื่องปั่นไฟยกล้อบ่แม่นมีแต่ตะกาแฟยกล้อเด้อเครื่องปั่นไฟก็ยกล้อ
ไฮโซกบอ
เยว
ขอบคุณตอนเช้านะคะหมอลำเพิ่นหยิมา
อ่าเออ
อยู่ขึ้นบวกซอย
เจ้าเลยกะสิฮอดบ้านแล้วนะคะต้องขออภัย
อันบ้านสกาวเดือนเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดค่ะมื้อนี้เพิ่นบ่ฟ้าว
ใช่ขายเลยก็ได้บ่
เอ้าอุ๋งอิ๋งหมาไฟติดเลย
เอาแป้งไหม
ยังก็
เอาแป้งวะ บ่แล้วย่านลานลาเอาแป้งโปะเล่ามือนั่น
<laughs>
มืออันยังก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะ พี่ เอาแป้งอะเออเอาแป้งอันโบกเล่าเล่าว่าบ่เอา
สงกรานต์
มือไฟแม่เขาเว้นเบิดมือเบิดคืนเมื่อคืนเนี่ยผู้สาวหลายๆมันพาได้พากันนอนบ่บัว อันทีมไฟอ่ะ โอ้ยเบิ่งงานดีหลายเขาเว้นเบิดคืน เอา พอต้นยางเว้ากับเงินมาแล้วว่ะ
มาหอดก็ได้รถบอสโจ
ครับ
หนึ่งพันบาท นะครับ แม่เพื่อนนั่น เอาให้ตั้งแต่พูดละอยู่น้องพระองค์เหมือน
อ๋อที่ว่าจอดเป็นบ่
แม่นจอดนอนอยู่น้องพระองค์อยู่หันวัน้นี้แม่นละว่าละบนใบบนนี่ลาใบแล้วได้ตามที่บนนะครับ
โอ มีรถพี่ต้นไปหอดก่อนหมู่
อ่าได้เอามาให้ที่ได้แล้วเด้อพี่น้อง
บ่ายสองตื่นมาจะมายกเลิกพะนะ
หนึ่งพันบาท ตื่นขึ้นมาเลย
เอาแล้วเพิ่นไปขายเสื้ออยู่
มุ้ยไผจะขั้นเนาะ
มูหนีมา
เสื้ออุ้งอิง
อันรถอันรถอันคันแดงๆกับบ่เห็นเบิด
พี่เต้ย
มูหนีหมด
พวกบีเก็บเวทีแล้วพอดี
ตื่นขึ้นมาเดี๋ยว ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวอยู่ขั้นเดียวขอรอเนาะน้องพระองค์เนาะ
พี่นนท์กันเฝ้าทีมงานเพิ่นเก็บเวทีแล้วพอดี ยกเลิกว่าสั่น
เหมือนฝนตก
ยกเลิกว่าสั่น
ฝนตกน้องพระองค์อะนะ
ก็เลยโชคดีก็เลยโชคดีบ่ทันได้ไปฮอดหน้างานนำหมู่
ก็ยังวะเออ
บอกให้ไปจอดพี่อย่ามาจอดฟังนะพี่ทางอัน
ได้ยินแต่ว่าฝนตกบ่หูเมียเด้บ่ม่วนตา
ทางล้านปูนผม ตื่นขึ้นกันได้ว่ายกเลิก นอนอยู่หันจนค่ำเหรอ
เบิ่งคลิปแล้วนี่ล่ะ
ข่อยขี่ออกมาใบายสองข่อยก็สอง
นอนจนค่ำได้เหรอมื้อนั้น นอนต่อจนค่ำแม่มื้อนั้น ถ่ายคลิปต่อเสยเหรอยามแลง
เฮ้ยกันนอนทั้งรถเย็นดีว่าซั่น เพิ่นพารถบัสพากันออกมาเลย
ฝนตกอะติ
แม่น
เป็นได้รับใจไร้หอดก้อนหมูย่ำเขายกเลิกกลับแต่หลังหมู
เออ นั่นล่ะมันเลิศแล้ว
เอาใส่ชุดบ่เรียบร้อยมาแนวนี้
เรียบร้อยอยู่เด้ล่ะ
ออกยี่ใส่ผ้าถุงยาว
เออ ร้อยหกสิบปีแหม อายุ <laughs> เป็นเองมันจังบ่เจ็บหลาย <laughs> บ่ต้องมายิ้มเลย
หัวฮอดหม้องหัวไป
ฮะ
ฮอดหม้องหัวไป
เอาหวดแล้ว
ติ <laughs> ป๊าดมาหาปักหมุดตัวกันพุ่นน่ะไปตกฟังตรงข้ามพุ่นน่ะ โอ
เอามันก็สิฟังตรง้ข้ามว่ะ
บ่รู้
เจ้าแน่
ไปเบิ่งบีเปิดในหมุดเจ้าเนี่ยมึง
แต่อาบ่ได้เช็คเบิ่งเด้
ของผู้ใดมาส่งข้อความมาหลายแท้
เออนั่นเห็นบ่ แม่นบ่มันไปหมุดผู้อื่นเตี่ย
บ่
<laughs>
มื้อนี้ถ่ายคลิป ตอนเช้ามาโหลดได้บ่ายสาม
เออ นั่นแหละแนวเบื่อที่สุดในสามโลกนี่นายหลายก็ยังว่า
ย้ำมัน
เอาพี่หมอนกระไทยมือนี่มืออื่นเช้าเก้าโมงพุ่นแล้ว
ย้ำเว้นนั่นหอนบ่
แต่ของบีว่าไว้ก็มู่เนาะเริ่มแสดงแล้วใส่เมื่อคืนเนี่ยห้าทุ่มค่อยลงได้ เงืดไหล
เดี๋ยวว่าเขาลงได้เบิดอีหลา
คือเล่น
เออ
มาแล้วอีหลามาแล้วน่ะแม่เที่ยงคืนพุ่น
พูด
นายหลายก็ยังว่าโหลดจนแบตเบิดจะว่าเสียบแบตจะว่า
แต่ว่ามาแม่นตีหล่ะคือมาเที่ยงคืน
ผู้หนึงก็ไปถ่ายคอนเทนต์คนหลายเนาะ
โอ้ เขาเจ้าบ่กล้าว่าเลยเขาเจ้ากำลังใจเด้อแม่แก้ว
บัดนี้ส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีโหลดเป็นชั่วโมงบ่ได้ขี่ออกจากงานค่อยได้
โอ้เนาะแต่รู้ตัวเนาะเนาะ
โจนว่าอีหลาขึ้นฉากสิค่ะ
อืออีหลี เมื่อคืนเนี่ยแบบสลวนมากเลยคลิปอ่ะบ่ตรงตามเวลาเลย
แต่ว่าลาสิมาเที่ยงคืน
<laughs>
มื้อนี้ทั่วสิโลได้อุ้งอิงอาจสิมาตีสี่
อีหลามาเที่ยงคืนปกติอีหลาก็คืนหาทุ่มละเด้โอ้สี่ทุ่มเด้อ
เออ เออเออเออ
อุตส่าห์ว่าขึ้นไวแล้วก็โหลดช้าคือเก่าติ
ยังว่า
พ่อพ่อแม่แม่อุตส่าห์ว่าเดี๋ยวนี้ แบบเวลามันไวเนาะไม่ต้องรอค่ำกว่าอุ้งอิงจะลงจะขึ้น
แต่ในป่าในดงในโคก
อืม
บ่ทันละจ้ะ
เออ
ทันใจมากเลยแม่ปีนี้น่ะได้ดูน้องเร็วมากเลย
เน็ต เน็ต
<laughs>
<laughs>
เน็ตลาเนี่ยเราบ่ทันตอนนี้
ไวอีหลีเผลอแป๊บเดียว
ฮะ
อุ๋งอิ๋งขึ้นแล้ว
แม่บีโบยูเจ็บ
ว่าปีนี้หนูไม่ได้ถ่ายน้อง
มื้อนี้มื้อเดียวต่อไป แจ้งจ่างป่างเจอกันเลย
อือฮะ
แม่ก็ไปเล่นแม่ก็เล่นไปละเมินโซ่แล้วแม่ก็เล่นมาหา
วันนี้เราต้องอยู่อยู่จนแจ้งทุกคนนะคะ เพราะว่าจะจะต้องอ่าซุกรถ
เออเนาะ เล่นขึ้นมาแม่นบ่
ปั่นไฟนะคะ
เพราะว่าแม่บีต้องไปส่งรถปั่นไฟ
ยู่รถเครื่องปั่นไฟขึ้นซอยแม่หน่อยเด้
เนาะแม่เนาะ
เออ
อยู่รถเครื่อง
แม่บีต้องกลับมาอยู่รถปั่นไฟอยู่
เออ
เรา
เพราะว่าแม่แก้มสัญญากับแม่แล้ว
ต้องอยู่สุขเครื่องปั่นไฟ
อะฮะ
ตอนใด
เอ้า
ตอนใด
ค่ะสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ